โอเคนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวเก่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเจ้ายัตเตอร์แมนนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าออกมานานแล้วเหมือนกันนี่เรียกว่าอาจจะถึง2ปีแล้วก็ได้ประมาณ2ปีกว่าแล้วนะ แต่ว่ายังเป็นตัวที่ผมว่ายังค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ ผมเนี่ยสลับมาเล่นในร่าง Ultra นะครับจะได้เรียกตัวไวขึ้นนะครับผม stat พื้นฐานนะครับตัวนี้เป็นสายว่องไวหนึ่งตัวนะครับที่ตีหนักมากๆนะครับผมตีอยู่ที่1,300,000นะครับก็สำหรับตัว Ranger ที่แบบยุคก่อนนี่ตีขนาดนี้นี่ผมว่าเป็นตัวที่ตีโอเคมากนะครับผมเลือดนี่อยู่ที่6,400,000นะครับก็เป็นค่าที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอตัวเลยนะครับผมสำหรับสายว่องไว นะครับผม จุดยืนนะครับอยู่ที่390นะครับผมเรียกว่าเป็นตัวที่ยืนไกลมากๆดังนั้น ไม่ต้องคิดมากเรื่องอัตรากระหลบ skill พวกนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันหลบ skill ไปในตัวนะครับได้หลบ skill ได้ระยะนะครับผมก็จะไม่ค่อยโดน skill เท่าไหร่ นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมค่าพื้นฐานนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับค่าความเร็วการโจมตีอยู่ที่เร็วมากนะครับแล้วก็การเคลื่อนที่อยู่ที่เร็วนะครับ stack ถือว่าโอเคมากๆเลย นะครับผม รี skill 1นะครับผมก็คือสร้างความเสียหาย 3,700% นะครับลดพื้นที่การใช้ทักษะแล้วก็ลดต้าน skill นี้เป็น skill ที่ดีมากนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวไม่ทะลุอมตะนะครับผมกว้างอยู่ที่350จุดก็ไม่ได้แคบเลยนะถือว่าเป็นตัวที่โอเคมากๆเลยนะครับ skill นะครับผมก็ damage เนี่ยเรียกว่า 3,700 เนี่ยพอดูกับค่าพลังโจมตีพื้นฐานแล้วเนี่ยแล้วก็ค่าบวกกับค่า stat ของมันต่างๆเนี่ยผมว่ายังเป็นตัวที่ตีหนักมากๆเลยนะ แล้วก็ พวกลดพื้นที่การใช้ทักษะแล้วก็ลดต้านโดยเฉพาะทางด้านของการลดต้านทักษะเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าค่อนข้างโอเคมากๆใน meta นี้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมเพราะว่า meta นี้ธาตุน้ำที่โหดๆมันเยอะนะครับแล้วก็ตัวพวกธาตุไม้อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ใน meta นี่ก็เริ่มติด meta กันเยอะนะครับผมดังนั้นการใช้ตัวเรียกว่าลดต้าน skill เนี่ยก็จะช่วยให้กับการเราเนี่ยสามารถฆ่าฝั่งข้ามได้เร็วขึ้นแต่ว่าด้วยที่มันไม่ทะลุอมตะนะครับก็เลยอาจจะใช้ยากหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนลดพื้นที่การใช้ทักษะผมว่าก็ยัง ก็เป็นค่าที่ผมว่า ใช้ได้บางสถานการณ์นะครับผมเรียกว่าเป็นค่าที่ เหมือนจะดีแต่ใช้จริงก็ไม่ค่อยเห็นผลนะครับผมเป็นค่าที่วัดผลยากสำหรับค่าลดพื้นที่การใช้ทักษะนะครับผมเพราะว่าบางทีมันอยู่กับเอลซ่าอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าลดขึ้นขึ้นลดขึ้นขึ้นกันอยู่อย่างเงี้ยครับผม นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย cooldown อยู่ที่12วินะครับผมก็อัตราการออก skill อยู่ที่ 30% นะครับผมก็เรียกว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับผม skill 2นะครับผมจะเอาเป็นร่าง Ultra นะครับก็คือหลบหลีกนะครับ 40% หลบ skill 40% ต้าน skill 40% แล้วก็สะท้อนทักษะ 120% นะครับเป็นการสะท้อนค่าเวทนะครับผมก็ถ้าเป็น hyper เนี่ยจะอยู่ที่ 60% ซึ่งเป็น buff ที่ดีมากๆนะครับ buff นี้นะครับทั้ง buff หลบ skill และต้าน skill เนี่ยเป็น buff ที่เรียกว่าหลายทีมเนี่ยต้องมีติดนะครับสำหรับหลบ skill และต้าน skill ถ้าใครไม่มีเนี่ยคือเล่นยากนะครับผมก็ skill นี้กว้างที่ 250 จุดนะครับ cooldown นะครับอยู่ที่ประมาณ 9 วินะครับถ้าเป็น hyper นะครับถ้าเป็น ultra นี่ผมก็ basic อยู่แล้วนะครับสำหรับค่าของมันเนี่ย นะครับ ส่วน เรื่องอัตราการออก skill แต่ละ skill นี้จะอยู่ที่ 50% ดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะออก buff เยอะ นะครับ buff เยอะซะมากกว่าอะไรอยู่กับตัว skill เนี่ย buff มันจะออกถี่มากกว่า damage นะครับผมก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับสำหรับคนที่จะเอามาเป็นตัว damage แต่ว่าสำหรับคนที่เอามาเป็นตัว buff เนี่ยแล้วก็เป็นข้อดีเลยนะครับผม เกียร์ผมก็ติดประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวเราลองดูกัน PVP กันดีกว่าว่ามันจะใช้ดีใช้โอเคหรือเปล่าสำหรับยัตเตอร์แมนนะครับผมก็เวลามันจะใช้ skill เนี่ยมันจะมีเป็นรูปสัญลักษณ์เหมือนกงจักรอยู่บนหัวนะครับก็จะดูง่ายหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ไปดูกันเลย ครับ reset ไป โอ้โห ทีมนี้มีสล็อตด้วยนะผมไม่ค่อยชอบสล็อตเลยนะตัวมันเก่งมากๆนะครับผมจะพยายามรีหนีสล็อตแต่ว่าก็รีสามารถจะรีเจอตลอดนะรีหนีไม่ค่อยพ้นนะจริงสล็อตเนี่ย รีแบบรีหนีไม่ได้เลยนะสำหรับตัวนี้ เอ้ยทีมนี้เวลน้อยแต่ว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะ โอ้โหสล็อตอีกแล้วแต่ตีก็ได้นะทีมนี้ damage ไม่ได้หนักอะไรเท่าไหร่ โอเค เอาทีมมาถูกแล้ว ก็ทุกคนก็สังเกตนะครับผมยัตเตอร์แมนเป็นตัวที่ยืนไกลดังนั้นก็จะเป็นตัวที่ดูจะตายยากไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูนะครับ ว่า skill เนี่ยจะยังแม่นหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ มันจะมีรูปสัญลักษณ์กงจักรบนหัวนะ ถ้าเกิดว่า skill มันโดน นะครับผม ไปต่อครับ ก็ดูยากหน่อยนะเพราะฝั่งตรงข้ามอมตะจะเยอะไปหน่อย นะครับเพราะอมตะเยอะเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อยนะต้องใช้ตัวช่วยล้างนะครับผม โห นะครับผม ดูยากนะว่าติดไม่ติดแต่ว่าผมว่าน่าจะติดอยู่แหละ นะครับผม ตัวมันถึงจะเก่าไปแล้วแต่ skill ผมว่าก็ยังติดโอเคนะสำหรับตัวอย่างนี้ ก็ยังดูยากเลยก็ยังเล่นโอเคนะผมว่า จริงๆ damage ก็ไม่ธรรมดานะ นะครับผม ยังใช้โอเคนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลอง test ไปหลายๆเกมก่อน ว่าจะโอเคในระดับไหนนะครับทีมนี้เจอสล็อต max อีกแล้วนะครับแต่ว่าตัว damage เขาไม่ max นะครับพวกเจสสิก้ากับบราวน์จักรพรรดิล็อกนะครับซึ่งผมยังไม่มีเลยนะบราวน์จักรพรรดิล็อกเนี่ยแต่ว่าก็คงไม่คิดจะเปิดแล้วแหละก็คงเก็บ ตั๋วอะไรไว้เปิด collabo แล้วแหละนะครับผมจะเล่น step ที่แบบ ตั๋วเปิด Ranger นะครับรูบี้เปิดเกียร์นะครับผมก็ จะเป็น step นี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเรียกว่าหลังจากนี้ก็เล่นเรียกว่าเล่นสายฟรีแล้วเนาะ ก็จะ เรียกว่าต้อง คิดกันหน่อยนะครับเวลาจะใช้รูบี้พวกนี้นะครับผม นะครับผมจะพยายามเรียกมันมาให้เยอะๆนะ ครับผม ก็ติดอยู่นะ เมื่อกี้ก็ติดอยู่นะสัญลักษณ์ขึ้นเต็มเลย นะครับผม skill มันค่อนข้างลึกครับตัวนี้ครับ350ผมว่าสำหรับผมก็ลึกประมาณนึงนะครับ350นี่ก็โดนแบบโดนธาตุน้ำหลายๆตัวเลยนะครับแล้วก็โดนพวกธาตุเสมอหลายๆตัวผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ลึกขั้นแบบขั้นเทพ ทีมนี้มีหนอนแสงนะครับผมไม่ค่อยอยากตีนะ ขอรีข้ามแล้วกันนะครับหนอนแสง140ผมก็ไม่อยากตีนะตัวมันขี้โกงเกินไป จริงๆทีมนี้มีซากุระด้วยแต่ว่าซากุระเนี่ย skill มันแคบครับประมาณ330จุดดังนั้นก็หวดโดนแค่แผงหน้าครับไม่โดนยัตเตอร์แมนหรอกครับ ครับซากุระก็ยังเป็นตัวที่โอเคนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีนะ ก็ อดเลยนะครับอดได้อดใช้ธาตุไฟดีๆไปเลย นะเพราะว่าทีมผมเนี่ยเรียกว่า เอลิสก็ไม่ได้เป็น damage ธาตุไฟที่รุนแรงมากถ้าไม่ได้ชิดป้อมฝั่งตรงข้ามเอลิสเนี่ยเรียกว่าแทบจะช่วยอะไรไม่ได้เลยในเรื่อง damage นะครับกว่าจะช่วยป่วนได้มากกว่า แต่ถ้าชิดป้อมฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไงก็ช่วยได้นะเอลิส จบไวมากเกมนี้เพราะว่าเรามีตัวลดต้าน skill ถึง3ตัวครับทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรียกว่าโดน damage เราหนักหน่วงนะครับเจสสิก้าเนี่ยผมปรับเกียร์ใหม่ให้มันตีหนักด้วยนะปรับค่าเกียร์ใหม่ให้มันตีหนักกว่าเดิมนะครับผมก็ เห็นผลมากๆเลยนะผมเล่นอย่างนี้รู้สึกว่าแบบเห็นผล มากๆเลย ทีมนี้หน่อยละกันนะครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ยมีโทวะ นะมีทั้งเอลซ่าแล้วก็ยัตเตอร์แมนที่เอามาเสริมเนี่ยคือเรียกว่าลดต้าน skill ฝั่งตรงข้ามยับยับเลยนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเรียกว่าโดน damage ได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับผม ยิ่งเป็นเอลซ่านี่บอกเลยว่าแบบโอ้โห ครับพอลดต้าน skill ฝั่งตรงข้ามเนี่ย skill แล้วก็จะโดนแบบหนักขึ้นนะครับผมแล้วพอหนักขึ้นนี่แหละประเด็นมันจะอยู่ที่ตรงนั้นนะครับเพราะว่า meta นี้เนี่ยมันยิงกันหนักอยู่แล้วครับ ว่าผมอาจจะแพ้นะเวลามีสล็อตฝั่งตรงข้ามเนี่ยดังนั้นผมก็จะขอพัดนะครับ ผมจะใช้สูตรใหม่นะครับไม่ใช่สูตรใหม่เนี่ยก็สูตร basic พื้นฐานนะครับพัดอัดป้อมนะครับ นี่ครับ เราเจสสิก้าแสงเป่าแผงหลังครับ ถ้าเป่าไหวนะ น่าจะเป่าไม่ไหวครับ ครับดูทรงน่าจะเป่าไม่ไหวเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ย ทำงานหน่อยยัตเตอร์แมนลดต้าน skill เขาหน่อยเอลซ่า <laughs> โฮวะ นี่ครับ ก็เป็น แล้วเป็นกลยุทธ์แบบใหม่ก็ได้นะครับผมที่ตอนนี้คนเนี่ยเริ่มเรียกว่าหยิบมาใช้กันนะครับตัวลดต้าน skill นะครับยิ่งใช้เยอะก็ทำให้ทีมเนี่ยยิ่ง damage หนักขึ้นนะครับผม เพราะถ้าใช้กับเจสสิก้าแสงเจ้าเจสสิก้าแสงเนี่ยเจ้าเจสสิก้า Necromancer เนี่ยมันมีทางหน้าของลดหลบ skill ฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วครับทำให้ไม่ต้องอะไรเยอะครับยิงก็เข้าง่ายนะครับพอลดต้าน skill ไปอีกก็เรียบร้อยเลยครับยิงทีนี่คือแบบหนักๆครับทีเดียวเป็นร้อยล้านครับ โอเค โอ้ได้ขึ้นมา2ได้เฉยเลย ยังไม่ทันได้ถึงท้ายลีกเลยนะแต่ส่วนมากผมก็จบอยู่ที่ลีกมา2นี่นะครับไม่ได้ไปไหนไกล นะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้ <laughs> ลืมไปเมื่อกี้คนรู้จักนี่นะลืมแจกแต้มมาเลยไม่เป็นไรครับ อาจจะรีเจออีกก็ได้ นะครับผมเราอาจจะรีเจออีกรอบก็ได้ นะครับ โอ้โหทีมนี้ไม่เอาดีกว่า ทีมนี้ ไม่มีสล็อตครับโอเคตีเลยละกันไม่มีสล็อตตีเลยละกัน นะครับผมก็ผมว่ายังใช้โอเคนะยัตเตอร์แมนนะครับแต่ว่ามันจะติด buff เยอะไปหน่อยนะครับมันจะเป็นติด buff เยอะไปหน่อย buff จะแบบออกทีหน่อยด้วยความที่อัตราการออก skill ของ skill buff มันเยอะกว่านะมันเยอะกว่ามากด้วยนะครับผมก็เลยเรียกว่าออกทีไปหน่อยนะครับ skill buff แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ออก skill damage เลยนะครับก็ออกให้เห็นอยู่นะครับก็พอฝั่งตรงข้ามเนี่ยตอนช่วงฝั่งตรงข้ามไม่มีอมตะเนี่ยแหละนะครับยัตเตอร์แมนเนี่ยจะทำผลงานได้ดีมากนะครับนี่ก็ฝั่งตรงข้ามครับหายแบบหายไวมากนะช่วงฝั่งตรงข้ามแบบอมตะหมดเนี่ย ครับผมก็ damage เนี่ยมันหนักอยู่แล้วครับสำหรับตัวยัตเตอร์แมนครับแล้วก็มีการลดพื้นที่การใช้ทักษะฝั่งตรงข้ามนะก็ช่วยฝั่งตรงข้ามเนี่ย skill เนี่ยเรียกว่าโดนเรายากขึ้นนะครับก็คือโดนแผงหลังเรายากขึ้นนะครับก็จะโดนแต่แผงหน้านะครับผม เป็นไงบ้างครับผมว่ายังโอเคนะยัตเตอร์แมนแต่ว่า ถ้าก็ยังไม่แนะนำให้ปั้น max เพราะว่าไม้โหดๆที่ผ่านมามันมีเยอะแล้วนะ เดี๋ยวขอดูทีมนี้หน่อยนะครับเกียร์ โอเกียร์ก็โหดนะแต่ว่า เหมือนเขาจะโดนเราไถง่ายไปเลยนะ ทีมนี้ที่เราต้องใช้เทมอัดเมื่อกี้ก็ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับโดยเฉพาะสล็อตนี่แหละตัวปัญหาเลยครับตัวเจ้าปัญหาเลยนะ ทีมนี้ก็โหดมากนะครับผมซากุระโอ้ยซากุระ2 damage นะ3 damage เลยนะโอ้โหซากุระ damage 11 ล้าน อู้ ปาดทีนี่คือแบบ หายหมดเลยนะจริงๆ ใส่พวกธาตุมงธาตุไม้เนี่ย ทีมนี้โอ้โหมีแต่ทีมโหดๆนะ ทุกคนมีแต่ทีมนี่แบบเกียร์เทพๆทั้งนั้นเลยดูดินี่นะครับแต่เราชนะมาได้นะ โอ้โห นี่บอสเคดาบคิคุจูเมนจินี่คือน่ากลัวนะ ก็ เป็นไงบ้างครับยัตเตอร์แมนผมว่ายังใช้ดีมากๆเลยนะยังเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวเก่าที่ผมว่ายังหยิบมาใช้ได้สำหรับยัตเตอร์แมนนะครับผมก็ ทีมผมหลายคนอาจจะเห็นนะว่าผมปรับทีมใหม่อีกแล้วนะครับก็ผมปรับใหม่อยู่เรื่อยครับไม่ต้องคิดมากครับคือผม เล่นไปเรื่อยๆครับทีมนะครับไม่สิ ถ้าผมยังใช้ทีมเดิมอยู่แต่แค่ผมแค่ปรับทีมเล็กน้อยนะครับปรับเกียร์มากกว่าไม่ใช่ปรับทีมผมแค่ปรับเกียร์เล็กน้อยนะ ก็คือปรับเกียร์เจ้าเจสสิก้าแสงนี่ให้มันตีหนักขึ้นนะครับผมก็คือผมจะเอามาเล่นเป็นแบบ damage หนักๆเลยนะครับเพราะว่าตัวลดต้าน skill ทีมผมมันเยอะนะครับผมทำให้ตัวของเจสสิก้าแสงนี่ทำงานได้ดีขึ้นนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวเก่าๆหลายๆตัวเนี่ยผมว่าก็ยังหยิบมาใช้ได้นะครับผมในลีกที่แบบประมาณนึงแต่ว่าเราต้องมีรอบข้างที่ดีด้วยเพราะรอบข้างไม่ดีเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้ต่อให้เป็นตัวใหม่ๆถ้ารอบข้างไม่ดีมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับดังนั้น ข้อสำคัญเลยสำหรับเกมนี้คือถ้าอยากจะยืนลีกสูงๆให้ได้เนี่ยเราต้องเรียกว่าสร้างทีมที่สมดุลก่อนคือทีมที่เป็น damage หลักนะครับผม damage 3ธาตุหรือ2ธาตุก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวป่วนนะครับแล้วก็ตัวแท้งนะครับส่วนทีมผมเนี่ยตัวแท้งเนี่ยมีน้อยนะครับตอนนี้เนี่ยมีแค่ตัวเดียวเรียกว่าเป็นโทวะตัวเดียวเลยนะครับที่เป็นสายพลังที่เป็นตัวชนทีมผมเพราะว่าบอสเคเนี่ย เรียกว่าเป็นตัวชนยังไม่ได้เพราะว่ามันโดนธาตุไม้คือทีเดียวนอนเลยคือมันโดน nerf จนสุดแล้วนะบอสเคในเรื่องความอึดเนี่ยนะครับก็เลยเรียกว่าใช้ยากหน่อยในเรื่องจะเอามาทงมาแท้งนะครับแต่ว่าโทวะเนี่ยยังเป็นตัวที่อึดอยู่นะครับผมก็คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ